ตรงบอกตรงๆรีวิวครับ วันนี้เป็นการแนะนำวิธีการติดเทปแล็คซีนหรือว่าเทปกาวสำหรับงานเข้าเล่มรายงานเข้าเล่มหนังสือนะครับ ความหนาของเล่มตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60-70 แผ่นนะครับ ส่วนปกจะใช้ปกขนาดความหนา 180 กรัม ตัวเทปกาวเทปแล็คซีนนะครับ จะเลือกความหนาที่1 นิ้วครึ่งนะครับ 1 นิ้วครึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นเล่มหนากว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ 2 นิ้วนะครับ หรือว่าถ้าบางมากๆ เราก็อาจจะใช้เทปแล็คซีนเทปกาวตัวนี้ 1 นิ้วก็พอนะครับ เราจะใช้ตัวแผ่นรองตัดเป็นไม้บรรทัดในการวางแนวของตัวเทปแล็คซีนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการใช้ไม้บรรทัดนะครับ หลังจากที่เราติดด้านหน้าเสร็จเราจะต้องมารีดด้านหลังนะครับ ให้ติดขอบ รีดให้แน่นรีดให้เรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบแปะเบาๆไปนะครับ พอสักพักหนึ่งใช้งานหนังสือไปหรือว่ารายงานไปอ่ะมันจะโป่งมันจะหลุดง่ายนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ตัวด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับ หลุดตามด้วยนะครับ แนะนำก็เลือกเทปแล็คซีนเทปกาวที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ เพราะว่าบางตัวนะกาวเหนียวอยู่ไม่ถึงเดือนก็หลุดง่ายแล้วนะครับสำหรับการทำหนังสือให้ติดแน่นเราก็จะใช้ตัวเทปกาววันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากระดาษปก หรือว่าตัวเทปกาวเทปแล็คซีนตัวนี้นะครับ เราก็แนะนำในตะกร้าด้านล่างนะครับ ให้ดูเนี่ยเราจะใช้ตัวเส้นไม้บรรทัดนะครับ ตัวนี้ความหนาของมันนะครับ เราก็จะใช้ประมาณสักเซน 1.2 เซนนะครับ ในการวางแนวตัวนี้กะๆเอาก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็แปะเบาๆไปก่อนแล้วเราค่อยรีดให้เรียบเป็นเส้นตรง หลังจากนั้นเราก็มารีดด้านข้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้นิ้วหรือว่าใช้ผ้าในการลูบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจำนวนเยอะๆก็อาจจะต้องใช้ผ้าใช้ถุงมือก็ได้นะครับ จะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับ หลังจากเรารีดเรียบเราก็ตัดขอบด้านบนด้านล่างออกทั้งสองข้างนะครับ ตัวเทปกาวเทปแล็คซีนนี่มีให้เลือกหลายสีหลายขนาดมาก ตั้งแต่ 1 นิ้วนะครับ 1 นิ้วครึ่งแล้วก็ 2 นิ้วนะครับ 2.5 นิ้วก็มีนะครับ เลือกสีที่เข้ากับปกรายงานของเรา แล้วเราก็ทำเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้าน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ